เมื่อว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ได้พูดถึงสุราชุมชน ทำให้สุราชุมชนหลายๆยี่ห้อ ขายหมดสต็อก ถือเป็นเรื่องดีมากนะครับ เรามารู้จากตลาด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยแล้วก็ตลาดโลก จากหนังสือ เหล้าเถื่อน คราฟต์เบียร์ soft power แสนล้าน ที่ถูกฝังดินกันนะครับ นี่เป็นหนังสือที่วางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กนะครับ ทำได้ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ คือสาเหตุของความยากจนนะครับ ท่านว่าเรื่องนี้ จริงไหมครับ แล้วเรา เกิดอยู่ในยุคไหนครับ สำหรับผม คิดว่าน่าจะเกิดอยู่ในยุค เหล้าเถื่อนนะครับ เพราะเป็นยุคที่ ชาวบ้านทำเหล้า ทำเบียร์ ทำไวน์ แล้วผิดกฎหมายนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องตลาดนะครับของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูนิดหนึ่งนะครับ เกือบแล้วนะครับ จะเป็นแผนภูมิภาพนะครับที่ ดูง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับตลาดแอลกอฮอล์ เนี่ยนะครับ สถานะ ของ เหล้าไทยในตลาดโลกนะครับ ตลาดโลกเนี่ยมีมูลค่า 26 ล้านล้านบาทนะครับ ไทยส่งออกได้เพียง 6,308 ล้านบาทนะครับ ถือว่า น้อยมากนะครับ แล้วก็ตลาดในเมืองไทยเนี่ย มีมูลค่า 500,000 ล้านบาทนะครับ ในเมืองไทยนะครับ ในประเทศไทย มี บริษัทใหญ่ๆนะครับ ที่ ครองส่วนแบ่ง 95% เนี่ย ของตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่เพียง 2 บริษัท นะครับ ก็เหมือนรถ 10 ล้อที่ วิ่ง เต็มทาง 2 เลนนะครับ บังเต็มถนนเลยนะครับ บังเต็มถนนเลย นะครับ แล้วก็ มีบริษัทอื่นๆนะครับ แล้วก็ สหกรณ์ ที่ได้รับอนุญาตเนี่ย มีส่วนแบ่งการตลาด 5% ก็อยู่ท้ายๆขบวน นะครับ ถ้าพูดถึงการแข่งขัน นะครับ ก็แทบไม่มีโอกาส เพราะว่าห้ามโฆษณา นะครับ แล้วก็เมื่อ ท่านนายก เมื่อ ว่าที่ท่านนายกคนที่ 30 ได้พูดถึงสุราชุมชนหลายๆยี่ห้อทำให้ขายได้เนี่ย ก็คือกลุ่มนี้นะครับ ขายได้ นะครับ ก็ ถือเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่าใน 3 กลุ่มเนี่ยนะครับ บริษัทใหญ่ 2 บริษัท บริษัทเล็กกับสหกรณ์นะครับ มีชาวบ้านอีกจำนวนมากนะครับ กลุ่มสีฟ้าเนี่ยที่ ไม่มีโอกาสนะครับในการ ทำเหล้าทำเบียร์ทำไวน์แม้ว่าจะมีความสามารถในการทำได้ก็ตาม นะครับ ทำให้ไทยเนี่ยสามารถส่งออก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปได้เพียง 6,300 กว่าล้านบาทแค่นั้นเอง จาก 26 ล้านล้านบาทนะครับ ในตลาดโลก ก็ขายเน้นขายกันแค่ในเมืองไทยนะครับ คนไทยไม่ได้มีทางเลือก อะไรมากนอกจาก จะกินเหล้าของ2บริษัทเนี้ยนะครับ เป็นส่วนใหญ่ ครับ หากกฎหมายเรื่องของ สุราเสรีหรือว่าสุราประชาชนเนี่ย ผ่านนะครับ แล้วคนไทยสามารถผลิตได้ขายได้ ตั้งแต่ระดับครัวเรือนอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ย ก็จะส่งผลให้ ไทยเนี่ยมีสินค้าที่เป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขายได้มากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นกรอบสีเขียวเนี่ยนะครับ ที่ชาวบ้านผลิตได้ก็ขายได้นะครับ ตรงนี้ จะไปได้ เร็วมากนะครับ นี่เป็นโอกาสที่จะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยยกระดับ ราคาของผลผลิตการเกษตร นะครับ ให้สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นอ้อย หรือมันสำปะหลัง ข้าวโพดนะครับ เพราะว่า แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ เพราะว่าสามารถ ทำเหล้า ทำเบียร์ ทำไวน์ได้นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่มี มูลค่าสูงนะครับ เป็นการแปรรูปสินค้าเกษตรที่จะส่งออกได้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของ ตลาดโลกนะครับแต่ถ้ามองตลาดไทยเนี่ย บริษัทใหญ่2บริษัทนะครับ ปิดหน้าอยู่เต็มนะครับ เหมือนรถ10ล้อวิ่งแข่งกัน2คัน ในถนน2เลนนะครับเต็มถนน มีบริษัทเล็กๆกับสหกรณ์ นะครับบางสหกรณ์ที่ได้รับอนุญาต วิ่งตามหลังชาวบ้านไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าชาวบ้านมีสิทธิ์เมื่อไหร่ เชื่อว่า ตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของไทย นะครับก็จะ เฟื่องฟูขึ้นทั้ง ในแล้วก็ต่างประเทศนะครับนี่ก็เป็น อีกโอกาสหนึ่งของคนไทย ที่อยากจะ ฉายภาพให้ท่านได้เห็นนะครับ ลองลุ้นกันดูว่า กฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่องสุราจะไปได้มากแค่ไหน นะครับ ครับถ้าเป็นไปได้ก็ ขอให้ชาวบ้านนะครับ ได้มีโอกาส ทำได้ขายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับครัวเรือน ระดับ อุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมหรือขนาดใหญ่นะครับ ให้ได้มีโอกาสทุกคนครับ ประเทศไทยก็จะมี โอกาสที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปอีกทางหนึ่งนะครับ นี่เป็น มุมมองจาก ผมนะครับในฐานะที่ เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับ ก็ฝากทุกท่านได้ พิจารณานะครับว่า นี่คือ ทางออกนะครับในการสร้างสรรค์ เศรษฐกิจอีกทางหนึ่งของคนไทยนะครับ ช่วยกันนะครับ ประเทศไทยจะต้องดีขึ้นนะครับ จากการ ไม่ผูกขาด นะครับในตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ